ใช้หนี้เต่า เวลาผ่านมาไปเยี่ยมร้านเบ๊เต็กเสงที่บางปะอิน เคยแวะไปกินอาหารบ่อยๆ ก็ไม่เอาสตางค์ เขาบอกว่าตั้งแต่อาตมาไปฉันร้านเขานี่ ทำให้ร้านเขาขายดี มาตอนหลังมีคนไปผ่าท้องที่สุขศาลาอนามัยชั้นหนึ่ง บางปะอินที่ริมน้ำ อาตมาก็ตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมเขา พอดีคืนนั้นอาตมาก็แผ่เมตตาอโหสิกรรม สติบอกอีกแล้วว่าจะต้องไปใช้หนี้เต่าที่รับจ้างต้มเต่าตัวละหนึ่งบาทให้พวกขี้เมา ปรากฏว่าเต่ามันมีความสามัคคี ดิ้นเสียจนหม้อดินแตกหนีเข้ากอไผ่ไปหมด กรรมเหล่านี้เราลืมไปหมดแล้ว สติอันหนึ่งก็บอกว่าระวังพรุ่งนี้อย่าเอาใครไป อาตมาก็ไปกับคนขับรถปิกอัพ ถ้าไปก็ตายหมดเลย ตายหมดแน่นอน อาตมาก็หาเรื่องเพทุบาย เขาก็โกรธอย่างร้ายแรงว่าไปชวนเขามาแล้วก็ไม่เอาเขาไป อาตมาก็บอกกับคนขับรถว่าเจ้าคอยตั้งเวลาไว้ว่าแค่สิบห้านาทีนะคอยเตือนอาตมาให้รีบกลับด่วน โดยเราคิดแล้วถ้าไม่กลับตามเวลา สิบห้า นาที รถจะคว่ำที่พระนครศรีอยุธยา และเราจะต้องตายเลย ผลสุดท้ายไม่เอาใครไปเลย พอได้ สิบห้า นาทีก็บอกเจ๊ชื่อศรีนวล ร้านเบเต็กเสง อาตมาขอลาละ มีธุระรีบกลับขึ้นรถได้ ก็บึ่งเลยความเร็วขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเป็นการใหญ่ ถนนเอเชียเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ฝนตกฟ้าร้องเป็นการใหญ่ มาถึงอ่างทองฝนก็หยุด ฝนที่อำเภอพรหมมันยังตกอยู่ ถนนมันลื่น ตรงโค้ง ความเร็วก็หมุนเลย รถเสียหลักพวงมาลัยหลวมหมดเลยคว่ำแปดรอบ ศีรษะโดนทั้งบนทั้งล่าง ล็อกประตูไว้ จีวรขาดรถบี้ ถลอกปอกเปิดหมด ต้องมาปวดแสบปวดร้อนอยู่เป็นเวลาแรมเดือน อาตมาไม่กล้าไปโรงพยาบาลเพราะอายเขา รถบี้หมดต้องเอาแฉลงงัด พวกรถมาจอดดูเป็นแถว ดีว่ารถข้างหน้าไม่สวน ถ้าสวนก็คงตายหมด เสียค่าซ่อม สามถึงสี่หมื่น บาท ปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวเลย มันถลอกหมด อันนี้ก็ได้ใช้หนี้เต่า แต่ยังใช้ไม่หมด กรรมต้มเต่ามาซ้ำ พอดีตรงนั้นเขาทำอิฐ เถ้าแก่เขาก็ขับรถมา อาตมามือยังดีอยู่ ยกข้างก็เสยค้างไว้ มันไม่มีความรู้สึก พอรถแล่นถึงวิทยาลัยเกษตร ได้ยินเสียงแว่วแผ่วมาแต่ไกล เสียงดังนี้ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ได้ยินมาเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องซ้ำ เดี๋ยวต้องซ้ำ คอหักแล้วยังไม่สงสาร จะมาซ้ำสักประเดี๋ยวเห็นเต่า พอเห็นเต่าเท่านั้นแหละ ฝาหม้อน้ำรถอยู่ตรงนั้นหลุดพรวดลวกเอาเราคนเดียว ตายจริงเปียกหมดเลย ไอ้แขนยังดีอยู่ก็ร้อนนะสิ แล้วกระเด็นไปถูกคนขับ ไอ้คนที่ประคองอาตมาไปบอกว่าหยุดหยุด เดี๋ยวคนหลังจะตาย ไอ้เต่ามาซ้ำเราอีก สงสัยใช้หนี้ตอนนั้นยังไม่หมดรถไปถึงโรงพยาบาลน้ำแห้งพอดีหมดพอดีเลย อาตมาก็ขออธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอให้ไปสบาย รู้แล้วเข้าใจแล้ว ขออโหสิกรรมทุกอย่างกับโลกมนุษย์ ในเมื่อข้าพเจ้ายังใช้หนี้ในโลกมนุษย์ไม่หมด ขอให้ข้าพเจ้าไปใช้ในชาติต่อไป ประการที่สอง ถ้าข้าพเจ้าใช้หนี้ในโลกมนุษย์หมดแล้ว อย่าได้ทรมานต่อไป อธิษฐานสองข้อ วันนั้นพอดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลไม่อยู่ เขาไปบ้านเขาทางวัดเกต อยู่แต่นายแพทย์ใหญ่หมอสมหมายก็วิ่งไปจากบ้าน รู้ข่าวว่ารถชนอาตมา ก็เอาเข้าห้องฉายเอ็กซเรย์ เขาพูดกันได้ยินแว่วๆ บอกไม่มีทาง หมอใหญ่บอกไม่มีทาง หมอใหญ่สั่งให้อาตมานอนตรงๆบนรถ ซึ่งมีลูกล้อเล็กๆให้บุรุษพยาบาลเอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู โดยด่วน จัดการเย็บหนังที่มันถลกไปนี่ก่อน อาตมาก็อธิษฐานไปเรื่อยๆ มือดียังมีอยู่อีกมือหนึ่ง นอกนั้นตายหมดแล้ว แต่ยังหายใจได้ที่ท้องพองหนอ ยุบหนอตลอดก็แบ่งภาระบุรุษพยาบาลสองคนก็ใส่รถเต็มที่รถก็เกิดตกร่องประตูเหล็กโครมล้อพังหมดแพทย์อีกคนบอกตายเสียแล้วละมังหว่าเปล่าเลยคอลั่นกรบเข้าที่เลยคือติดเลยลืมตาเห็นเลยหายใจไม่ออกพอคอติดปวดก้นแทบหลุดเลยทำให้ได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกสองข้อได้ความรู้ยังไงหมายความว่าถูกจุดประสาทประสาทคอกับประสาทก้นเป็นเส้นเดียวกันเข้าไปในห้องฉุกเฉินเขาก็เริ่มดึงหนังมาเย็บหมอก็สงสัยว่าอาตมาจะเป็นอัมพาตไม่ดีขึ้นบุรุษพยาบาลบอกว่าเป็นเพราะอัวนะถ้าอัวไม่ใส่รถตกร่องคอจะต่อติดหรือกลับมีบุญคุณเสียอีกอาตมาก็นึกว่าเราใช้เวรใช้กรรมในเวลาต่อมาหมอไม่สามารถจะรักษาได้เพราะมีแรงขาแข้งถีบได้ทั้งนั้นนางพยาบาลหมอก็ให้เราลองบีบมือหากว่าเราจะไม่มีแรงอันนี้ก็เป็นบุญวาสนา พอรุ่งเช้าคุณชาญมาถือหนังสือโทรจิตมาด้วยบอกนี่ท่านทำไมต้องเขียนหนังสือมาวันก่อนผมไปพบท่านทำไมไม่บอกผมทำไมต้องเขียนหนังสือฝากเขาไปอาตมาบอกเปล่าว่าไม่ได้เขียนเขาว่านี่ไงลายมือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรีก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โทรศัพท์ไปหาผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์อาจารย์เขาคือหมอประดิษฐ์ถามว่าหลวงพ่อองค์นี้คอหักแล้ว ไม่ตายทำไงดีหมอประดิษฐ์บอกผมก็ไม่เคยเห็นขอให้เอาตัวมาดู รุ่งขึ้นเขาก็หามอาตมาขึ้นรถไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์หามไปอาตมาพลิกไม่ได้ยกแข้งยกขาได้ลุกไม่ได้ก็หามขึ้นไปชั้นสองหมอประดิษฐ์ก็มาตรวจเอาแพทย์มาวิจัยกันใหญ่ หมอประดิษฐ์ก็บอกขอทำเอง ก็เอาผ้ามาแช่น้ำ มาพันใส่เฝือกสิบห้านาทีอาตมาเดินลุกขึ้นได้ขากลับขึ้นรถกลับจังหวัดสิงห์บุรี มันก็แปลกดีแขกมาเยี่ยมกันมากมายต่างจังหวัดมากันเยอะเขาลือกันว่าอาตมาคอหักไม่ตายขนมนมเนยเยอะแยะไปหมดอาตมานึกเวลากินได้ไม่มาเยี่ยมเวลาจะตายจะซื้อมาทำไมรู้ว่ากินไม่ได้ก็เอามาให้กินคนกินได้ไม่ค่อยให้พอกลับมาวัดได้อาตมาก็คุยทั้งวันเพราะมีคนมาเยี่ยมมากมายหมอประดิษฐ์ก็สั่งมาบอกว่าอย่าให้คุยมากคุยมากแล้วแผลจะหายช้าให้ฉันยานอนหลับ ก็นอนไม่หลับ ฉีดยานอนหลับก็ไม่หลับจนนางพยาบาลว่าหลวงพ่อสู้ยาหมอประดิษฐ์รู้ก็ออกอุบายว่าให้เขามาโรงพยาบาลเลิศศิลป์จะถอดเฝือกให้อาตมาก็ดีใจรีบไปพอไปถึงก็ถอดเฝือกให้จริงๆพอตัดเฝือกออกก็เลยเป็นลมครั้นพอพักสักประเดี๋ยวหมอบอกหลวงพ่อเดี๋ยวใส่ใหม่ผมหลอกท่านมาไม่งั้นท่านไม่มาเลยใส่ใหม่เพิ่มอีกสี่กิโลพอใส่ได้สักสิบห้านาทีอ้าปากไม่ออกเป็นฤาษีเลยพอกลับไปถึงสิงห์บุรี เราก็จะแย่อ้าปากไม่ขึ้น ผลสุดท้ายก็หิวน้ำเหลือเกินกินไม่ได้ต้องหยอดด้วยหลอดกาแฟต้องดูดดูดก็ไม่เข้าเวลาฉันเช้าก็ใส่เข้าไปข้างๆเลยมานึกในใจนึกถึงยายได้เจ้าต้องเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มกินอะไรไม่ได้จริงๆตั้งห้าสิบวัน นอกเหนือจากกินไม่ได้แล้วพูดไม่ได้ด้วยพออ้าปากมากๆไอ้ข้างบนขบแล้วเลือดไหล จากผลกรรมที่หลวงพ่อได้รับทำให้หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมพระธรรมสิงหบุราจารย์ได้ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะสร้างคนโดยใช้วิธีการที่สำคัญคือการให้การศึกษาอบรมและสอนวิปัสสนากรรมฐานผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งปวงไม่เฉพาะประชาชนคนไทยเท่านั้นแม้แต่ชาวต่างประเทศก็ยอมรับและให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ท่านเริ่มสอนวิปัสสนากรรมฐานให้กับญาติโยมและศิษยานุศิษย์ที่วัดอัมพวันในปีหนึ่งหนึ่งมีผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมทั้งที่เป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชีและคฤหัสถ์คือประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาเป็นจำนวนมากนับแสนคน